Voice Memo นิทรรศการ Silent Dialogue
Inner Minds, Outer Souls through Watercolor and Photography.
Navin Tantanadaecha
Wan Chantavilasvong
เราทำงานเป็นครูผู้ช่วยสอนศิลปะระดับมัธยม เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำงานศิลปะในหลาย ๆ แขนง ตอนนี้เราสนใจในเรื่องของสีน้ำ
เป็นนักวางแผนเมืองแล้วก็นักวิจัยด้านสังคมเมืองในมิติต่างๆ การถ่ายภาพเป็นเหมือนการละเล่นที่จริงจัง เป็น serious play ของเรา
Silent Dialogue มันมีที่มาจากว่าว่านมีความคิดที่อยากจะแสดงงาน พอเราได้เริ่มพูดคุย เราก็ค้นพบว่าเราเชื่อในเรื่องของธรรมชาติ การอยู่กับปัจจุบัน เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเพื่อค้นหาตัวเองอยู่ข้างใน บางทีเราไม่ได้พูดกันเลยตัวงานมันมีเสียงของมันเอง มีบทสนทนาระหว่างกันเอง สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พิเศษ
จริงๆเราว่ามันเจ๋งมากเลยนะที่ได้ทำงานกับศิลปินอย่างนาวินที่ใช้มีเดียมคนละอย่างกับเรา process ของการทำงานก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าเรามีจุดร่วมกันในเชิงปรัชญาในการใช้ชีวิตการผลิตศิลปะค่อนข้างคล้ายคลึงกัน แล้วก็เห็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่หล่อหลอมจิตใจของเราทั้งคู่ ผ่านทั้งกระบวนการที่เราได้สนทนากันผ่านเสียงแล้วก็ผ่านภาพ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีการสนทนาผ่านความเงียบของภาพที่มันปรากฏต่อหน้าเราแล้วก็นาวินด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นกระบวนการที่ทำให้เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
เรามองว่าในทุกๆนิทรรศการรวมถึงนิทรรศการ Silent Dialogue ผู้ชมจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มนิทรรศการนั้นๆในบริบทของตัวเอง อย่างน้อยๆเรามองว่าแค่เขาได้เริ่มมีบทสนทนากับตัวเอง ผ่านผลงานของเราหรือผ่านผลงานของว่าน เรามองว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้น ที่เขาจะรู้ว่าเขาจะได้อะไรกลับไปจากงานนี้